สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 17 ตอนเช้านะครับเนาะตอนเช้าของ มื้อเลขออกนะครับเนาะหรือว่าวันเลขออก สำหรับ คลิปนี้ผมก็สิมารวบรวมชุดสรุป ของทางช่องนะครับเนาะมีชุดสรุปบนสรุปล่างแล้วก็ ผู้ใดที่ ยังไม่ได้ติดตามสูตร มา ครบ2ตัวบน2ตัวล่างก็มีอยู่2สูตรนะครับเนาะแล้วก็ใครที่มักสูตรเดียวๆหรือว่าชอบการชนสูตรก็ มารับชมได้ในคลิปนี้เลยนะครับเนาะผมก็สรุปให้ FC ได้รับชมไว้เบิด ทุกสูตรนะครับเนาะอยู่ในคลิปนี้แล้วก่อน เลขออกนะครับเนาะมาให้ FC ได้รับชมอีกเทียนึงหรือว่าครั้งหนึ่งนะครับเนาะ ก่อนไปรับชมขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นสูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หลังจากฝากคำเตือนแล้วเฮาก็มาเบิ่งสูตร ที่ผมได้ลงสรุปให้ FC เนาะได้รับชมไปแล้วนะครับเนาะก็กลับขึ้นมาให้ ชมอีกครั้งหนึ่งก่อนเลขออกนะครับเนาะ สำหรับสูตร สรุปบนนะครับสูตรสรุปบนนะครับเนาะ ก็มีตามนี้นะครับเนาะผมก็สรุปให้ สำหรับเลขบนผมก็ให้3คู่นะครับเนาะที่เหลือ FC ชื่นชอบก็ นำไปพิจารณาได้นี่ครับ ก็คือ ได้ทั้งหมด9ชุดที่จับออกมาให้นี่ครับได้ทั้งหมด9ชุด นี่คือหลักร้อย1และ2นะครับเนาะ เพราะว่าชนออกมาจาก2สูตรนี้นะครับเนาะ สำหรับเลข ดับกับผมก็ตัดออกให้เรียบร้อยดับก็คือดับ0ขาดบนนะครับ สูตรผมก็ลงให้ FC ได้รับชมไปแล้วนะครับเนาะสำหรับสูตร ที่นี่ก็ เฮาสิมาเบิ่ง สูตร ล่าง สูตรล่างนำนี่ครับ นี่คือชุดสรุปล่าง นี่ครับชุดสรุปล่างก็ ผมก็สรุปให้ตามนี้นะครับเนาะ หลักสิบ ก็9กับ0คล้ายๆกันกับเลขบนนะครับเนาะนี่ครับเลขบนก็มี แทบที่หลักเดียวกันเลยนะครับเนาะนี่ครับ901อันนี้ก็901นะครับ แต่ว่าผมตัดเลข0ออกให้เพราะว่าบนดับ0นะครับเนาะบนดับที่0นี่คือชุดสรุปล่างนะครับเนาะผมมาเปรียบเทียบ ให้เบิ่งอีกเทียนึง นะครับเนาะว่า ระหว่างบนกับล่างให้ครับ บนกับล่างมีคล้ายๆกันนะครับเนาะนี่คือชุดสรุปบนนี่คือชุดสรุปล่างนะครับเนาะ แต่ว่าก็มีส่วนต่างอยู่นะครับเนาะ มีส่วนต่างอยู่ สำหรับ ชุดสรุป ระหว่างบนสิบ่มี90แล้วก็บ่มีเลขติด0นะครับเนาะนี่ครับ สามารถมาล่างได้เลข0สูตรนี้ ที่ติด0สามารถมาล่างได้นะครับเนาะแต่ว่าบนติดดับขาดบนคือเลข0นี่ครับ ที่ติด0ไปนะครับเนาะ สำหรับล่างผมก็ให้ คู่เด่นไปที่90 91 93และ03ร่องกับ13คือล่างนะครับที่เหลือก็ FC ไป พิจารณาเองว่าสิ ตาม นำไป พิจารณาบ่นี่ก็แล้วแต่ FC นะครับเนาะ นี่สำหรับสูตร สรุปบนนะผมมาเปรียบเทียบกันระหว่างบนกับล่างนะครับเนาะ ก็คือ ผมชื่นชอบไปที่91และ92นี่ครับสำหรับชุดสรุปบนนี่ครับชุดสรุปบน แล้วก็95นี่ครับคือ3คู่นี่ครับ ถ้าว่าชื่นชอบคู่ใดเพิ่มเติมอีก จากคู่หนึ่ง เนาะครับเนาะ ก็ที่ ชื่นชอบคู่ที่ติด ชุด สรุป2ตัวบน2ตัวล่างนะครับเนาะสิมีชนอยู่นะครับเนาะ เพราะว่ามันบ่มีเลข0นี่ครับ ชนก็ แถวนี้นี่ครับ ก็เหมือนเดิมนี่ครับ ผมก็ชอบคู่นี้เติมไปอีกนะครับเนาะแล้วก็ ก็มีอยู่15นี่ครับ ก็จะมี เพิ่มเติมให้อีก จาก2คู่นี่ครับ นะครับเนาะ นี่ครับ ถ้าว่าล่อง เพราะว่า3คู่ก็ เสี่ยงเกินเนาะครับเนาะแต่ว่าก็ ถ้าบ่ชอบก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะแต่ว่าผมก็ล่องไว้ให้2คู่นี่ครับ2คู่12และ15นี่ครับ เท่านั้นที่ผม ชื่นชอบอีกลอง นี่ลอง ให้2คู่เท่านี้เนาะ หรือว่าจะเอาแต่เฉพาะที่ ผมชอบ คู่เด่นนี่ ก็แล้วแต่นะครับเนาะนี่บ่ได้ บังคับกันนะครับเนาะแล้วแต่ FC พิจารณาเองนะครับเนาะ บางครั้งตัวที่เราชอบ ก็บ่ค่อยมา ตัวที่เราบ่ชอบก็มาก็มีนะครับเนาะ สำหรับ สูตร เอาแน่นอนบ่ได้เพราะว่า กองสลากมันก็หมุน บ่ฮู้ว่าสิออกตัวใด ผู้ให้ก็ให้ก่อนนะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิออกตัวใด วันนี้เฮาสิมาเบิ่งชุดสำหรับคนที่ชื่นชอบสูตรที่มาครบ 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง ที่ผมได้ลงคลิปไปให้ FC ได้รับชมตั้งแต่ต้นงวด ตั้งแต่ต้นงวดเลย นี่ก็คือสูตรนี้นะครับเนาะ FC ก็ชื่นชอบไป ภาวนาขอให้เดินต่อนะครับเนาะ นี่ครับ สำหรับสูตรนี้ก็ตำแหน่งบวกก็ง่ายๆ นี่ครับ ตำแหน่งบวกก็ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะครับเนาะ นี่ครับ มาครบ 2 ตัวบน และ 2 ตัวล่าง นี่ครับ สำหรับสูตรนี้ก็เดินดี น้อยตัวนะครับ แต่ว่าเดินมา 4 งวดแล้ว นี่ครับ เดินมา 4 งวดแล้ว มาครบ 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง บางทีก็มา 3 ตัวเลย สูตรนี้เลย ถือว่าเดินดีนะครับ ภาวนาขอให้เดินต่อนะครับเนาะ นี่ครับ ผมว่าน่าจะมีเปอร์เซ็นต์สำหรับสูตรนี้นะครับ น่าจะมีเปอร์เซ็นต์สำหรับการจับคู่สูตรนี้ โดยที่ยังบ่ได้ส้นสูตรใดนะครับเนาะ ผมได้จับออกมาให้ FC ได้รับชมแบบนี้แล้วนี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่คือเลขเด่นนะครับเนาะ เด่นล่าง นี่ครับ ชุดที่ผมจับให้ตั้งแต่ตอนแรกเลย ผมก็วงให้ที่ 91 และ 92 ตั้งแต่ตอนแรกเลย ตั้งแต่ต้นงวดเลยนะครับเนาะ ที่ว่าผมชื่นชอบนี่ครับ ตั้งแต่ต้นงวดเลย แต่ผมก็บอกว่าที่ติดศูนย์นี่คือดับบนนะครับเนาะ FC ก็พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ ก็มีเลข 79 97 ที่กำลังฮือฮากันอยู่ตอนนี้นะครับเนาะ ที่ผมก็ได้ขีดไว้ให้ ขีดเส้นไว้ให้ตั้งแต่ต้นงวดเลยนี่ครับ เลขตัวหมู่นี้นะครับเนาะ ถือว่าหลังๆมาตอนนี้ก็คือ หาซื้อบ่ได้แล้วนะครับเนาะ สำหรับตัวนี้ นี่ครับ สูตรมาครบ 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนี่ครับ เพราะว่าสูตรนี้น่าลุ้นมากเลยนะครับเนาะ น่าลุ้นมากที่สุดนี่ สูตรนี้เลย ในนี้เลย ผมว่าอาจความน่าจะเป็น น่าจะมีให้เห็นเลย ผมว่าวันนี้นะครับเนาะ น่าจะมีให้เห็น ผมว่าความน่าจะเป็น เพราะว่าผมก็ชอบในสูตรนี้มากเลย เพราะว่าก็มาตรงกับสูตร 2 ตัวบน 2 ตัวล่างอีกหนึ่งสูตรที่ผมได้ นำมาให้ชมเป็นสูตรที่สองนี่ครับก็คือสูตรนี้เลยนี่ครับ แต่เขาจะหลุดที่บนแค่ งวดเดียว นี่ครับที่เหลือเขาก็เดินมานี่ รวมๆแล้ว6งวด เขาเดินมาแล้ว6งวดแต่ว่าเขาหลุดไป1งวดนี่ครับรวมๆแล้วก็7งวดเขาหลุดไป1งวด ก็เดินที่6งวดครับหลังจากที่หลุดแล้วเขาก็เดินดีนี่ครับเดินดีมาเข้าทั้งบนทั้งล่างเหมือนกันนี่ ครับแต่ว่าล่างยังเดินดีอยู่นี่ ล่างยังเดินดีอยู่นี่ยังไม่หลุดเลยครับ ก็เดินมาแล้ว7งวดเลยล่าง นี่ครับ ก็ยังเดินดีอยู่ก็ตัวเลขก็มาชนกัน ตัวเลขก็มาชนกัน ถ้าใครชอบที่ สอง สูตรชนกัน ก็นี่เลยนี่ครับผมก็ทำให้ดูแล้วนี่ตั้งแต่ต้นงวดเลยนะครับเนาะ ถ้าใครชอบสองสูตรที่ชนกัน ก็ผมก็จับสองสูตรนี้มาชนกันให้ดูตั้งแต่ งวด ที่เริ่มเดิน805นี่ครับ ตั้งแต่งวดที่ออก805นะครับเนาะ ก็คือชนกันมา3งวดให้ชมย้อนหลังนะครับให้ชมดูว่าเขามาแบบนี้เลย มาบนมาล่างเลยนะครับ แล้วก็งวด ต่อมาอีกก็มาชนให้ดูอีกนี่ครับเขาก็มาที่บนที่ล่างเหมือนเดิมนะครับ มาทั้งบนทั้งล่างเลย ถือว่าเดินดีนะครับเนาะ แล้วก็งวด ต่อมาอีก งวดล่าสุดก็ มาบนมาล่างอีกนี่ครับได้น้อยตัวลงไปอีกนี่ครับ จากที่จะเยอะตัวงวดนี้ก็ได้น้อยงวดนี้ก็ได้เยอะขึ้นแต่ก็ยังมา งวดนี้ก็มาน้อยตัวอีก นี่ครับ ก็ทั้งหมดก็10 1 2 3 10เอง10คู่10คู่ผมไปเขียน11นะนี่ เขียนผิดนะ ที่จริงก็10คู่นะครับเนาะ นี่เลย10คู่เลยนี่ไปเขียน11 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10คู่ ทีนี้ งวดที่ชนกันได้งวด ล่าสุด งวดวันนี้แหละงวดประจำวันที่17มกราคม2566จะมีให้เห็นหรือไม่บน หรือล่างเนี่ยอยู่ในนี้ จะ มาให้เห็นหรือไม่นะครับเนาะก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบนะครับเนาะให้ FC ไว้พิจารณาอีกครั้งหนึ่ง FC บางคนเพิ่นก็เพิ่ง ได้เข้ามารับชมในชุด ร่วมชุดสรุปในช่องก่อนเลขออกนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มารวบรวมให้ FC ได้รับชมอีก ครั้งหนึ่ง บางคนก็อาจสิลืมไปแล้วหรือว่า ยังบ่ได้เบิ่งนะครับเนาะเพิ่งจะเข้ามา ในเลาะปลายๆงวดนะครับเนาะนี่ครับ ก็มารับชม คลิปนี้ได้นะครับเนาะก็นำไปพิจารณาได้นะครับเนาะนี่ครับ ก็ชนออกมาได้ที่ 9012นี่ครับ ก็จับคู่ออกมาแล้วก็ได้แค่ 6 คู่นี่ครับให้ FC ไปนำไปพิจารณาเบิ่งว่าชอบคู่ใดหรือว่าจะเอาคู่ใดไปซื้อบนซื้อล่างนะครับเนาะสำหรับผมก็ ว่าถ้าสูตรดับเอาอยู่ก็คือ เลขที่ติดศูนย์3คู่นี่ก็คือ ดับบนนะครับเนาะดับบนที่เลขศูนย์ดับขาดบนนะครับเนาะ ดับขาดบนคือเลขศูนย์เลย ดับขาดล่างก็คือ น่าจะเป็นเลข7เลข7แต่สูตรของเราไม่มีเลข7เลยนี่ที่ชนลงมาได้ก็มีแค่นี้นะครับเนาะ เลขในนี้สามารถ มาล่างได้ทุกคู่นี่ครับเพราะว่าไม่ติดดับเลยไม่ติดดับเลย สำหรับเลข6คู่นี้นะครับ ติดก็ ลืมดูไปก็ถ้าติดก็จะติดที่เลข2นี้เท่านั้นเนี่ย ที่ติดเลข2นี้ เพราะว่า2ดับหลักหน่วย ล่างถ้าว่า มันดับหลักหน่วยล่างเราก็พลิกแพงได้ก็ กลับหลักเอาเลข2มาไว้ที่หลัก10ก็ได้นี่ครับแต่ว่านี่ผมก็จับ ไปตาม สูตรสามารถที่จะออกตัวกลับได้สูตรนี้นะครับเนาะ เพราะว่าเป็นสูตรที่ไม่มีหลักแต่ผมก็จับไปตามนี้เลย จับให้ FC ตามนี้เลย แต่ก็ เราก็กลับหลักได้ เอาเลข2มาไว้หลัก10ได้ถ้าว่ามันดับถ้ามันมานะ ก็ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับเนาะ สำหรับ จุดสรุป ทางช่องก็มีประมาณนี้นะครับเนาะ ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังแรงใจ เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้ FC ได้รับชมสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้ FC จงโชคดี ใน งวดของวันที่17นะครับเนาะ ของปีใหม่นะครับเนาะ ใน ศักราชใหม่ขอให้ FC จงโชคดีทุกๆคน นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอผิดตกขออภัยนะครับเนาะ ผิดตกขออภัยเพราะว่าพ่อน้อยก็ทำไปตามสูตรเท่านั้น นะครับเนาะ สำหรับ คลิป ต่อไปก็คือพบกันหลังเลขออกนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ